เอาเปื้อนลูกเปื้อน โอ้ยเก้าอี้แม่ ยายเอามา มาค่ะ
อันนี้ที่นั่ง นี่ไม่ใช่ตัวทับปัง อันนั่งเนี่ย
อ่ะ โอ้โหเจ้าเบิ้งเหรอ เอาไหมยาย ไอ้กินบักยมมึงเนี่ย
กินมักต้องกิน
อ้าวทวดมายังไง ทวด มาอะไรจ้าทวด ทวดมาจากไหนคะ โอ้ยโอ้ยรูปหลัง โอ้ยขอบคุณทวด หนูกินมะยมกับน้องไหมเนี่ยดู
อะไรทวดอะไรอะไร
ว้ายทวดไปล้างมือก่อนทวด
กว้างเลยน่ะ
ทวดไปล้างมือค่ะทวด โอ้ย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 แต่คนมึนมึน
เอาลงหอนะไหม
อะไรแล้วลูกเลือกออกไม่ได้ไม่ได้นะ
ออกได้
หรอ
ดูน้องเพชรทำ
ค่ะ
ดูนะดูนะหันหน้ามาหันหน้า
ดูไหน
ยายแตนหันหน้ามา
จ้า โอ้ยออกได้จริงด้วยอ่ะ เก่งเลยค่ะ
เป็นยังไงเชื่อมันฟัง
เชื่อฟังค่ะ
เอาไปเหรอ เอาไปกินเอาไปกินได้ทวด
ทวด
ทวด
เช็ดมือก่อน ทวดเช็ดมืออยู่เห็นไหม ทวดไปล้างมือที่ไหน
ทวดเอาขากางเกงลงขาหนึ่ง ขากางเกงหนึ่งทวดไม่มีเลย
เจ็บแผล
ไม่มีค่ะ
อันนี้
ทวดล้มเหรอ ทวดล้มเหรอคะ ว้ายเปรี้ยว
โอ้ my god
หนูไม่เปรี้ยวเหรอหนูกินได้เหรอคะ ไม่เอาค่ะไม่เอายายเปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยว
เปรี้ยว มายมแหมมันเปรี้ยว สมปะ
ไม่เปรี้ยว
<laughs> เดินหน้ายายนาง
หนูก็เปรี้ยวเหมือนกัน
หนูไม่เปรี้ยวหนูไม่เปรี้ยว
บอยเปรี้ยว เดี๋ยวนะครับรับสายแป๊บนึงไง
ฮัลโหลพี่นาว
อ๋ออย่างนี้เหรอคะ พี่นาวอยู่ไหนคะอย่างนี้เหรอ
ได้อยู่ในโทรศัพท์
อ๋อ